หญิงสาวกำลังวางแผนก่ออาชญากรรม เมื่อจับได้ต้องโทษจำคุก สองร้อย ปี เธอเย็บกระดาษฟอยล์เข้าไปในกระโปรงของเธอ สร้างเครื่องตรวจจับการสแกนอินฟราเรด จากนั้นใช้เครื่องมือคัดลอกลายนิ้วมือ สวมชุดตัดเย็บด้วยกระดาษฟอยล์ให้กับบริษัท วันนี้เป็นผู้ก่อตั้งระบบรอบรู้องค์การจัดประชุม นีน่าจ้องที่ปากกา ในที่สุดชายคนนั้นก็วางปากกาลงบนโต๊ะ นีน่ามองโดยไม่ละสายตา ด้านบนเป็นลายนิ้วมือของผู้ก่อตั้ง อุปกรณ์ติดตามตรวจพบความผิดปกติเข้าใกล้การวิเคราะห์ รูม่านตาขยายออก ร่างกายเหงื่อออกมาก่อ การหายใจก็เริ่มเร็วขึ้น สถานะนี้พิสูจน์ได้ว่าเธอมีความสามารถในการก่ออาชญากรรม เธอปาดเหงื่อที่กระโปรงของเธอ ปิดอุปกรณ์ตรวจสอบ เริ่มตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจ และเข้าใกล้การวิเคราะห์มากขึ้น วินาทีนี้นีน่าวางมือบนโต๊ะ เงยหน้าขึ้นมองอุปกรณ์แล้ว รีบเอาปากกาใส่กระเป๋ากระโปรง เครื่องยืดระยะทางได้ทันที เธอกังวลมาก เครื่องเริ่มวิเคราะห์มือนีน่า ขณะนี้เครื่องสแกนลายนิ้วมือกำลังทำงาน ความคืบหน้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดรูปแบบการวิเคราะห์อินฟราเรด แต่ถูกกระดาษฟอยล์ปิดไว้ สแกนลายนิ้วมือเสร็จแล้ว อุปกรณ์ยังไม่ตรวจสอบความผิด ฟื้นฟูรูปแบบการเฝ้าระวังตามปกติ เธอกำลังคิดว่าจะวางของกลับเข้าที่ยังไง นีน่า ผู้ก่อตั้งเลยถามความเห็นเกี่ยวกับสัญญา เธอบอกว่าการเผชิญหน้ากับผู้ก่อตั้งน่าจะเครียดหน่อย เขาไม่ได้สังเกตประชุมต่อ ดูปากกาที่เท้าของคุณ เธอกำลังคิดว่าจะใส่กลับเข้าที่ ดูหลอดปากกานางมีทาง เธอวางมือของเธอไว้ข้างหลังหลอดปากกา แกล้งทำเป็นทำตกพื้น ทุกคนมองมาทางเธอ เธอรีบขอโทษและวางปากกาสองด้ามลงในหลอด เครื่องวิเคราะห์ไม่มีความผิดปกติ ออกจากบริษัทหลังเลิกงาน มีคนเรียกเธอจากด้านหลัง นีน่ากังวลมากค่อยๆหันศีรษะ กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่เธอ ทำชั่วย่อมไร้หัวใจแน่นอน เธอขี่จักรยาน เงยหน้าขึ้นมองอุปกรณ์ติดตามที่อยู่ถัดจากคุณ ตอนนี้เธอกำลังทำสิ่งที่เหนือการควบคุม
二十四小时监控的城市。
ทุกคนในเมืองถูกจับตามอง ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันรุ่งขึ้นเมื่อไปทำงานก็ไม่เห็นใครอยู่แถวๆนี้เลย พบเครื่องสแกนลายนิ้วมือติดกระเป๋า วางไว้บนอุปกรณ์การพิมพ์ พิมพ์ในเวลาน้อยกว่า สิบ วินาที เธอเก็บมันไว้ในกระเป๋าอย่างระมัดระวัง เวลาทำงานเมื่อไม่มีใครสนใจ เธอปรับหน้าจอ เปิดโครงสร้างบริษัท ในที่สุดก็พบวิธีจัดการกับอุปกรณ์ หลังเลิกงานก็แอบขึ้นบันได ก้าวสู่จุดสูงสุดของบริษัท ตามพิกัดเพื่อค้นหากล่องข้อความแรงดันสูง หยิบไม้ขึ้นมา ดันสายไฟฟ้าแรงสูงให้เป็นช่อง พอมีคนเข้า อุปกรณ์ติดตามของเธอถูกรบกวน โดยการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้า ทันทีหลังจากนั้นอุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้าเสียหาย เปิดใช้งานอุปกรณ์ใหม่แล้ว มันเริ่มทำหน้าที่ของคนที่แตกหัก นีน่าต้องลงมือตอนเครื่องมา เธอรีบออกจากหลังคา รีบวิ่งลงบันได เมื่อรู้ว่าเพื่อนร่วมงานของเธอกำลังจะเลิกงานเธอจึงรีบหนี หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช้กล้องสังเกต นีน่าไม่พบอุปกรณ์ทดแทน ตรวจพบเฉพาะอุปกรณ์ที่เสียหาย มันเริ่มที่จะแจ้งเตือน อุปกรณ์ทั้งหมดพบนีน่าภายในรัศมีหนึ่ง กิโลเมตร นีน่าใช้เวลาวิ่งเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ ได้ยินคนพูด วิ่งไปด้านข้าง คนสองคนยืนอยู่หน้าประตู เธอรีบกระโดดขึ้นเก้าอี้ อุปกรณ์ติดตามสองคน ตอนนี้กำลังตามหานีน่า เมื่อค้นพบ แผนเหมือนจะพัง เหลือสองตัวสุดท้าย เธอใช้เวลามาถึงหน้าประตูห้องเซิร์ฟเวอร์ ถือลายนิ้วมือที่เตรียมไว้ล่วงหน้า มือเธอสั่นตลอด รอยนิ้วมือกับตกลงพื้น สามารถมองเห็นอารมณ์ที่ตึงเครียดของเธอได้ เธอเช็ดเหงื่อ สุดท้ายยกลายนิ้วมือของเธอที่ตำแหน่งสอแกน ประตูเปิดออก เธอยังคงค้นหาผ่านกล่องเซิร์ฟเวอร์ ตามหามาสักพักก็เจอ นี่คือกุญแจสำคัญในการตามหาฆาตกรที่ฆ่าพ่อเธอ แต่ตอนนี้เธอลังเล การแทรกซึมเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ถือเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงมาก หากค้นพบ สิ่งที่รอเธออยู่คือโทษจำคุกหนึ่งร้อย ปี เครื่องกำลังตามหาเธออยู่ทุกที่ หลังจากช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ทางจิตใจ เธอจึงปล่อยมันไป ออกจากห้องเซิร์ฟเวอร์ทันใดนั้นเจอบอส อุปกรณ์ของหัวหน้าของเธอตรวจพบเธอ นีน่าตรวจสอบอุปกรณ์หลังจากได้รับข้อมูล ค้นหาตำแหน่งทันที บอกชื่อแล้วถามว่าทำไมยังไม่เลิกงาน เธอบอกว่าเธอต้องการมีส่วนร่วมในบริษัทมากขึ้น ผู้บังคับบัญชาซาบซึ้งมาก อุปกรณ์ใหม่เข้ายึดหน้าที่การติดตาม นีน่าอยู่ห่างจากการเฝ้าระวังเป็นเวลาหก นาที กลับบ้านไปหาหลักฐานเกี่ยวกับพ่อ เธอไม่พบข้อมูลใดๆในคอมพิวเตอร์ของพ่อเธอ จนมาเจอสมุดบัญชีธนาคาร เขามักจะส่งเงินเป็นระยะให้คนที่เธอไม่รู้จัก เมื่อเช็คบัญชีธนาคารของพ่อ บัญชีที่ตรวจพบถูกล็อก โทรหาเซิร์ฟเวอร์และถาม คำตอบคือบัญชีถูกระงับ ทำให้นีน่าเข้าใจยากสุดๆ เรื่องต่อไปทำให้คนขนลุกพ่อถูกฆ่าตายจากด้านหลัง สาเหตุของการตายในระบบคือความตายตามธรรมชาติ อุปกรณ์การพิมพ์ไม่หยุดทำงาน น้อยกว่า สิบ วินาที ตัวติดตามนาโนระดับ high-end สำเร็จรูป ภารกิจของมันง่ายมาก ติดตามทุกๆคนในเมืองนี้ที่มีคนนับสิบล้านคน หนึ่งครอบครัวสามคนจะมีสาม อุปกรณ์ ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาได้รับการตรวจสอบ ทุกครั้งที่มีคนไปทำงาน ทุกครั้งที่เก็บขยะบนพื้น ทัศนคติต่อคนแปลกหน้า บันทึกไว้ทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ เนื่องจากความฉลาดเฉลียวในการประเมินคน เมื่อคุณทำสิ่งที่ไม่ดี ระบบจะประกาศให้ทั้งเมืองภายใน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที และตามสถานที่ก่ออาชญากรรม ทายสิว่าต้องใช้เวลากี่นาทีถึงไปศาลรับสารภาพ เมื่อหมดเวลาผลที่ตามมาจะร้ายแรงมาก เนื่องจากระบบรอบรู้ปรากฏขึ้น แผนกสืบสวนของเมืองถูกยุบทั้งหมด ติดตามอาชญากรที่ได้รับมอบหมายให้เข้าสู่ระบบ ประมาณการความปลอดภัยสาธารณะสำหรับทั้งเมือง ทั้งหมดวิ่งเข้าไปในระบบของบริษัทรอบรู้ แต่ในเมืองมีการเฝ้าดู ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการฆาตกรรมที่น่าตื่นเต้น อุปกรณ์ของผู้กระทำความผิดและอุปกรณ์ของเหยื่อ ไม่แจ้งระบบเลย บริษัทรอบรู้หวังว่านีน่าจะเก็บเป็นความลับ เธอไม่อยากให้พ่อของเธอตายอย่างไม่ยุติธรรม เธอจึงสอบสวนอย่างเงียบๆ เดิมที่เธอเป็นโปรแกรมเมอร์ของบริษัทรอบรู้ สามารถร่วมเสวนาสินค้า นอกจากนี้ในการสนทนา เธอค้นพบ motherboard firewall และเพื่อป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์โจมตี อาจเป็นโอกาสที่จะบุกเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ พี่ชายก็ใช้วิธีการของตัวเองในการตรวจสอบเรื่องนี้ ตั้งแต่เกิดก็มีคนจับตามองมาตลอด ไม่เคยออกจากเมืองรอบรู้ เมื่อออกจากเมืองคนจะไม่ได้รับการคุ้มครองโดยอุปกรณ์ โลกภายนอกเมืองช่างแปลกประหลาด พบแก๊งอันธพาลหาทางเข้าเมืองโดยไม่ต้องดูแล พวกเขารู้สึกไร้สาระไม่มีทางเป็นแบบนั้นแต่คนในเมืองต้องมีเงินปล้นก่อนแต่ไม่มีเงินจริงๆแล้วก็ต้องฆ่าคนให้ตายเพื่อปิดปากสถานการณ์เร่งด่วนเขาว่าพี่สาวเป็นโปรแกรมเมอร์จะใช้เงินช่วยเขาแน่นอนเอกอัครราชทูตที่กระตือรือร้นตอนนี้นีน่ากำลังทำงานอยู่ที่บริษัทในลิฟต์เธอได้พบกับหัวหน้าที่กำลังเรียนภาษาจีนอยู่ผู้บังคับบัญชาค่อนข้างสับสนเขาไม่เคยพบใครที่เรียนภาษาจีนมาก่อนหรือไม่ไม่แน่ใจเธออยากจะถามว่าขอโทษพูดว่ายังไงตุ๋ยฟูจีอ่านตามฉันมาตุ๋ยฟูจีตุ๋ยฟูจี ผู้บังคับบัญชาของเธอรู้สึกว่าการออกเสียงของเธอถูกต้องมากแต่ทำไมเห็นสองคนอยู่ชั้นเดียวกันหลังจากออกไปข้างนอกเธอก็ค้นพบสายที่ไม่ได้รับจากพี่ชายของเธอนับไม่ถ้วนรู้ว่าพี่ชายกำลังตกอยู่ในอันตรายเธอรีบออกจากเมืองยืนตรงนี้ทีไรใจสั่นทุกทีนอกเมืองไม่มีอุปกรณ์ติดตามตามค้นหาทุกสถานที่สองพี่น้องเจอกันอีกแล้วคำขอของเจ้านายนั้นง่ายมากพวกเขาได้รับยานเกราะซื้อซอฟต์แวร์จากยูเครนต้องการเปิดประตูแต่มันใช้ไม่ได้ผลนั่นเป็นเพราะพารามิเตอร์ของยูเครนและบราซิลต่างกันซอฟต์แวร์ที่เข้ากันไม่ได้เพื่อช่วยพี่ชายของเธอออกไปนีน่าต้องช่วยพวกเขาเปิดประตูรถผ่านการปรุงแต่งอย่างชำนาญประตูรถหุ้มเกราะถูกเปิดออกข้างในเต็มไปด้วยเงินนีน่าพิมพ์โค้ดอีกบรรทัดตอนเตรียมพาพี่ไปเจ้านายคิดว่าเธอเก่งมากอยู่ที่นี่ช่วยพวกเขาดีกว่าพี่ชายผลักเขาออกไปเสียงเตือนรถหุ้มเกราะดังขึ้นพวกมันวิ่งหนีทั้งสองวิ่งออกจากซอยเข้าถนนใหญ่ปรากฏว่าคำเตือนตอนนี้คือรหัสที่เธอติดตั้งทั้งสองกลับสู่เมืองรอบรู้แผนการตามหาตัวฆาตกรจบลงแล้วแต่นีน่าดูเหมือนจะมีแผนใหม่นางขึ้นบริษัทอีกแล้วชำนาญการถือไม้ค้ำเชือกไฟฟ้าแรงสูงการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อทำให้อุปกรณ์เสียหายคราวนี้เธอไม่ลังเลอีกต่อไปใส่เมนบอร์ดลงในกระเป๋าโดยตรงแล้วปล่อยอุปกรณ์ของเพื่อนร่วมงานค้นพบที่อยู่ของเธออุปกรณ์ที่ใช้ติดตามเธอปรากฏขึ้นคราวนี้เธอหนีการเฝ้าระวังเป็นเวลาห้า นาทีหลังจากนำเมนบอร์ดกลับบ้านพี่บอกว่าการตายของพ่อจะแสดงในระบบเป็นความตายตามธรรมชาติเธอขอให้คนในศาลากลางช่วยเธอได้รับรายงานการเสียชีวิตจากระบบลายเซ็นด้านบนมาจากบุคคลนิรนามเธอสงสัยบริษัทรอบรู้มานานแล้วแต่ความสามารถของเธอมีจำกัดตอนนี้มีแต่นีน่าเท่านั้นที่สืบสวนต่อไปได้แต่เธอเป็นแค่เด็กฝึกหัดและตำแหน่งพนักงานประจำเพียงสองคนเท่านั้นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจากผู้บังคับบัญชาตำแหน่งที่เหลือเป็นการแข่งขันระหว่างเธอกับเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอแต่ถ้านีน่าอยู่บริษัทไม่ได้การสืบสวนทั้งหมดไม่มีความหมายต้องการอยู่ที่บริษัทต่อไปเธอต้องกำจัดเพื่อนสนิทของเธอก่อน